อ่ะ
พี่
ครับผม
ไอ้หลานพี่คนโตเนี่ยมันทำอะไรถามจริง
เขาเป็นทีมงานไงทีมงาน
อีไม่อีตอนที่เขาร้องเพลงเมื่อกี้ชั่วโมงกว่ามันทำอะไรเดินถอดเสื้อตัวมันเริ่มเลย
<laughs> กระชับเลย
อ่ะเต็มที่เลย
อ่ะป้ายอ่ะป้ายเอ
ป้ายเหรอ
ป้ายมาชูหน่อย
ไป Happy Birthday ครับ
ไม่ใช่
เฮ้ย
อันนี้บอก ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆนะครับสำหรับ
อ่ะทำมั่ง
รางวัลนะครับที่มอบให้ผมทุกบาททุกสตางค์เลย
ก่อนที่จะเป่าน้ำเค้กนะเป่าเค้กนะฮะ ปลาจระเข้ขาวคร
ยังัฮะยังไม่เล่น
บผม
น้อง ให้พี่ตาลให้น้องตาลต้นตาล100ครับไม่ขอออกนามครับ
โอเค
โอเคครับ
<laughs> ร้อยพวงป่ะพี่ร้อยพวงเปล่า
ขอบคุณครับขอบคุณ 100 บาทด้วยครับ
ออฟยังถืออยู่
อ่ะมาติดเลยครับมาติดให้ครบครับเพราะเดี๋ยวเราจะต้องแยกเงินตรงนี้กับเงินทำบุญออกมานะครับ
มาติด ใช่
เอ็กขออนุญาตให้น้องก่อนนะเอ็กรอเอ็กเป็นพี่เอ็กต้องที่หลังนะ
คือช็อตติดต้องไว้ที่หลังน้องรักเอามาซาวมาเลยเดี๋ยวเทียนหมด
มาตามมา
มาพี่ถือให้มา
ขอบคุณครับ
เฮ้เฮ้ อ่ะร่วมอวยพรวันเกิดให้กับน้องต้นตาลครับ
ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาบดื่นทำสิ่งใดให้รุ่งเรืองราบรื่นอายุยืนปลอดโลกปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้โชคดีสุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้สุขสมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาบดือทำสิ่งใดให้รุ่ร่วงลาบลื่นอายุยืนปลอดโลกปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you.
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
นะครับก็